แล้วแต่สิได้ยินเด้อ พี่ตำรวจเจอเจ้าคางคกน้อย ก่อนจับมันขึ้นมาดู ดันส่งเสียงร้องให้เลขเด็ดชัดๆ
เมื่อกี้มันร้องอะไรพี่
โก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 
ถูกหวยเหรอ
อืม
เลขอะไรพี่
โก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  เนาะ
จริงจังมากเลยพี่เทน
เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดหกจ้า
ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศรางวัลงวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับคลิปตำรวจจับคางคกน้อย เมื่อคางคกตัวหนึ่งส่งเสียงร้องใบ้หวย แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งานนี้ดวงใครดวงมัน
เมื่อกี้มันร้องอะไรพี่
เฮงเฮงปังปังทั่วหน้า
ถูกหวยเหรอ
โดยเพจ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปเด็ดนี้ ซึ่งในคลิปนั้นเผยให้เห็นตำรวจนายหนึ่งยืนถือเจ้าคางคกน้อยไว้อยู่ในกำมือ
เลขอะไรพี่
พร้อมกับจับมันหงายท้อง แต่ที่ทำเอาคอหวยพลาดไม่ได้นั่นก็คือ เจ้าคางคกน้อยตัวนี้ มันดันส่งเสียงร้องออกมา คล้ายกับใบ้เลขให้กับตำรวจนายนี้ฟัง ซึ่งมันส่งเสียงอยู่หลายรอบมาก โดยมีผู้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ถามว่าเลขอะไรอะพี่ แต่ตำรวจนายนี้ก็ไม่ได้ตอบกลับแต่อย่างใด ซึ่งคุณพี่เขาก็ใจจดใจจ่อกับการฟัง
ถูกแน่งวดนี้พี่ดูทรงแล้ว
และการดูเจ้าคางคกน้อยตัวนี้อย่างเดียว โดยหลังจากเรื่องราวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำเอาชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียว
ถ่ายชัดๆ
บ้างก็บอกได้ยินเป็นเลข แปดหกสาม เจ็ดแปดหก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ
จริงจังมากเลยพี่เทน
ขอขอบคุณข้อมูลจาก
เจ็ดแปด
siamnews.com
เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดหกจ้า
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ